เป็นลักษณะจะอยู่สัญญาณ2สลักเพชรคนเลย ก็จะกลุ่มเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสะโพกที่อยู่กับใกล้ๆกับเบนเน็บนะ ตรงนี้ก็คือสลักเพชรอีกจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าสัญญาณ3ถ้าเป็นลักษณะนะ ตรงนี้ครับเวลาส่วนใหญ่ พอมันเจ็บปวดต้องรู้ว่ามันเป็นบนหรือเป็นล่าง ถ้าเป็นตัวล่างตรงนี้ข้อต่อสะโพกกับกระดูกต้นขานี่กระดูกต้นขานี่ข้อต่อสะโพกนะมันมีอยู่2อย่างครับกระดูกกระเบนเหน็บกับกระดูกสะโพกสลักเพชรบน กระดูกสะโพกกับกระดูกต้นขาเป็นสลักเพชรล่างที่เราเรียกว่าสัญญาณ3แล้วเวลาปวดถ้าเป็นด้วยลมปลายปัตคาดต่างๆที่เราเรียกว่าสลักเพชรจมอ่ะ มันก็จะปวด2จุดนี้แหละครับแล้วไล่ลงมาที่บริเวณก้นย้อย
อืม
เรามา ตามแนวลายโรคได้นะปวด2จุดตรงนี้ ไล่มาที่ก้นย้อย อันนี้จะเกี่ยวกับเป็นกลุ่มของสลักเพชรจม สลักเพชรจมก็จะปวดบริเวณสะโพกนะแล้วก็แล้วแต่ว่าจะปวด ช่วง1หรือ2แล้วก็มาปวดตรงบริเวณก้นย้อยตรงเนี้ย กระดูกนั่งเราเรียกว่าก้นย้อยนะ แล้วมันก็จะปวดอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็จะล้าวลงมาที่ต้นขา ด้านหลัง ทีนี้ พอมันมีการล้าวมาต้นขาด้านหลังถ้าเป็นลักษณะเราจะเรียกลมปลายปัตคาดสัญญาณ1หลัง นะครับ ก็แสดงว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ตรงนี้ร่วมมาด้วย เพราะว่ากลุ่มเส้นประสาทตรงบริเวณตรงนี้มันจะไหลลงมาเลี้ยงบริเวณช่วงต้นขาด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วมันก็เป็นหายมันจะต่อเนื่องนะครับแล้วจากนั้นก็ค่อย คืบคลานไปเป็นลมปลายประคาดสัญญาณ3ต่ออีก เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มเป็นตรงนี้ก่อนแล้วจากนั้นก็กลายเป็นสัญญาณ3ทีนี้เราปวดลงไป ต่อเนื่องไปจนถึงฝ่าเท้าหน้าแข้ง เป็นหมดเลย อันเนี้ยบางคนบอกคนไข้ว่าเป็นแบบไหนเป็นแบบเรื้อรังมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆจากลมปลายประคาด1เป็นลมปลายประคาด3ถ้าเกิดว่าเกิดจากอุบัติเหตุเฉียบพลันแล้วเป็นปุ๊บ เลยก็จะเป็น1ก็ได้3ก็ได้ทีเดียวเลยแต่ถ้าเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆคืบคลานถ้าเป็นปวดสะโพกลงมาต้นขาด้านหลังแล้วก็ลงมาตีน่องค่อยๆกระเถิบ1เป็น3และรอยโรคมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจเกี่ยวกับแนวพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเชลยศักดิ์หรือราชสำนักเนี่ยเราเอาผสมผสานเวลาเราไปปฏิบัติการได้หมดเลย เวลาเราไปปฏิบัติการไม่มีครับเชลยศักดิ์กับราชสำนักไม่มี มีแต่ฝีมือหมอกับความรู้หมอ
ค่ะ
ครับทำยังไงก็ได้คนไข้ดีขึ้นเริ่มตั้งแต่แนว3เส้นนี้เลยครับ แนว3เส้นเนี่ย อันนี้เขาจะเรียกว่า แนวข้างกำด้นเอาข้างก่อนนะ ข้างกำด้น นะ ก็คืออยู่บริเวณด้านหลังขึ้นมาจนถึงบริเวณหัวคิ้วด้านหน้าเนี่ยครับ วิ่งขึ้นมาเนี่ย สองเส้นเนี่ยนะเรียกแนวข้างกำด้น แต่ถ้าเป็นตรงกลางตรงนี้จาก C1 ตรงเนี้ยแล่นขึ้นมาเป็นแนวกำด้นก็มาสิ้นสุดที่จุดอุ่นอารมณ์ แนวข้างกำด้นสิ้นสุดที่หัวคิ้วทั้งสองข้าง นะ มันสิ้นสุดไม่เหมือนกันไงเดี๋ยวเวลาจะหาจุดสิ้นสุดไม่เจอ จากข้างกำด้นจะมีอยู่3จุดนะ จุดกำด้นจุดข้าง2จุด ต่อไปอีกข้างละ2ก็จะเป็นจุดแนวลายผมทั้งหมดมีทั้งหมด5จุดแนวด้านหลังเดี๋ยวจะให้ดูอีกภาพหนึ่งนะครับ ตรงนี้ จุดกับแนวกำด้นซ้ายขวาเรียกว่าแนวกำด้น นะ เวลานวดแก้อาการปวดศีรษะนะครับทีนี้จุดจอมประสาทนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดจอมประสาทจุดจอมประสาทก็เป็นแนวตัดแนวเหนือหูตรงที่ขาแว่นตาเรานี่แหละครับ ตรงขาแว่นตานี่แหละครับขึ้นมาวิ่งเนี่ยมาจบกันเป็นแนวเหนือหู แล้วก็จุดแนวกำด้นตรงนี้ไปเกิดเป็น เหมือนคล้ายๆเครื่องหมายบวกนะเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย ก็เป็นจุดจอมประสาท นะถ้าเป็นนั้นก็คือสุมนานั่นเอง สุมนานะ กดขึ้นไป มันจะจ่ายความร้อนไปที่ตัวสมองใหญ่นะครับ อันนี้เชลยศักดิ์ก็เรียกเป็นอีกจุดหนึ่งเรียกจุดจอมประสาท เราก็จะรู้จุดเวลาเรานวดเดี๋ยวยังมีจุดแนวหลังหูอีกนะครับเดี๋ยวลองดูอันหนึ่งเนี่ยครับภาพนี้จะต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี่ไงครับเนี่ยจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับจุดนี้จุดกำด้น ข้างกำด้นซ้ายขวานี่ จุดนี้จุดลายผมนี่ ก็จุดเวลาใต้ปมกระดูกหลังหูตรงนี้ เรียกปมกระดูกหลังหูสองข้าง มันจะต่อเนื่องจากแนวบ่าหนึ่ง ตรงนี้แนวบ่าหนึ่งแนวบ่าหนึ่งนี้เราช่วงราวบ่ามาถึงบนเป็นช่วงเกี่ยวคอ มันจะเรียกมีศัพท์ภาษาเพิ่มขึ้นเพื่อให้ชัดเจน บอกแนวบ่านะตรงนี้เขาเรียกว่าราวบ่า เนี่ยแนวบ่าตรงนี้เขาเรียกว่าราวบ่านะ เราก็บอกว่าราวบ่าอยู่ที่ไหน ชี้ราวบ่าให้ดูหน่อย ก็แนวที่หนึ่งนี่แหละครับเขาเรียกว่าราวบ่า เนี่ยตรงเวลาเราหาบน้ำแบกของนี่แหละครับเขาเรียกว่าแบกบนบ่า แล้วก็หาว่าไหนราวบ่าอยู่ตรงไหน ก็นี่ไงครับแนวที่หนึ่งเลยครับ แนวบ่าหนึ่งช่วงราวบ่าแล้วขึ้นไปที่คอก็เรียกบ่าหนึ่งเหมือนเดิมครับแต่เรียกว่าช่วง แนวเกี่ยวคอ นะครับมันจะมีช่วงราวบ่าช่วงเกลียวคอช่วงก้านคอนะครับแนวที่1กับแนวที่2พอมาตรงนี้
อืม
แนวบ่า นี่ตรงนี้ครับ จะอยู่บนแนวกระดูกสะบัก คนละเส้น แนวบ่าหนึ่งอยู่ตรงตะเข็บเสื้อพอดีเลย ตรงตะเข็บเสื้อเลยครับ แต่ถ้าเป็นแนวบ่าสองจะอยู่บนแนวกระดูกสะบักที่มันเป็นกล้ามเนื้อหนาๆเป็นปั้นๆนะครับเวลาปวดปวดตรงนั้นนะครับ กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับ กล้ามเนื้อบนกระดูกสะบักตรงนี้จะปวดอยู่ตรงนี้ อันนี้เรา ส่วนไอ้ที่ อีกภาพที่ผ่านมาที่มีแนวรอบๆสะบักที่เราเรียกว่าบ่าสามก็จะมีแนวข้างสะบักนี่แหละครับเรียกบางคนก็เรียกบ่าสาม แต่แนวข้างสะบักในนั่นแหละครับ นะครับนี่ไงศัพท์ภาษา แนวบ่าหนึ่ง นะจะมีราวบ่าตรง แล้วก็ตรงเกลียวคอนะมันจะมีช่วงเกลียวคอ นะช่วงราวบ่าเห็นไหมครับ เวลานวด โดยเฉพาะคนที่เรียนนวด800 ชั่วโมงนะ บอกให้นวดแนวบ่าหนึ่งนวดแต่บ่าอย่างเดียว ไม่นวดช่วงเกลียวคอด้วย เป็นอันว่าทำถูกครึ่งเดียว แล้วจะเอาคะแนนเต็มได้ไง แล้วทำถูกครึ่งเดียวก็บอกว่าอ้าวทำไมฉันได้แค่นี้ก็ทำถูกครึ่งเดียวไง เพราะนั้นศัพท์ภาษาตรงนี้เอาให้ชัดนะ ส่วนแนวที่สองอยู่เหนือสะบักมันจะมีแล้วอีก้านคออยู่ตรงไหนอ่ะเกลียวคอเจอแล้ว ก้านคอก็คือตรงกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังน่ะที่เราจับแล้วมันเป็นสันๆนี่แหละครับเรียกว่าก้านคอ เวลานักมวยถูกเตะก้านคอมันเตะตรงไหนก็เตะตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้เลย
อืม
แนวใกล้ๆกับ แนวเส้นอิทากับปิงคลาเนี่ยแหละครับ เนี่ยตรงสันเนื้อตรงนี้แหละครับเรียกว่าก้านคอตรงแนวบ่าหนึ่งละช่วงเกลียวคออยู่ตรงกลางคอ คำว่าเกลียวกับก้าน แยกกันก่อน เกลียวก็คือที่มันบิดตัวได้ครับที่มันเป็นกล้ามเนื้อเกลียวเนี่ย มันจะบิดตัวแต่เนี่ยก้านคอเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดระหว่างแนวบ่าข้างหลังกับฐานกะโหลก ที่ทำหน้าที่เงยหน้าไงครับเพราะมันหดตัวจะเงยหน้าขึ้นไอ้เกลียวคอมีหน้าที่เหลียวครับ เหลียวซ้ายเหลียวขวา เห็นไหมคนละมัดแล้วนะ พอเรารู้ สรุปแล้วมันก็คอทั้งหมดอ่ะเขาต้องชี้ให้เนี่ยคุณเจ็บคุณปวดเกลียวคอหรือก้านคอคนไข้ไม่รู้คนไข้ก็ชี้ให้แต่หมอต้อง เจาะจงนะครับ ว่าคนไข้ปวดที่ก้านคอหรือปวดที่เกลียวคอ เวลานั้นเราจะรักษาแนวเส้นถูกไหมล่ะ มั่วไปก็ถูกเองใช่ไหมครับปวดแล้วล้าวไปยัง อาการอย่างไรเกี่ยวคอปวดแล้วล้าวเป็นยังไงก้านคอปวดแล้วร่วมกับการปวดหัวไหม อย่างนี้ครับพวกไมเกรนในก้านคอทั้งนั้นครับ
อ๋อ
พวกไมเกรนลมประกังเนี่ยก้านคอทั้งนั้นครับเพราะอย่างนี้อยู่
ก้านคอ
ทำให้กล้ามเนื้อตึง เนี่ยมันก็จะปวดจุดหางกะโหลกตรงบริเวณจุดกำด้น ถ้าเป็นตัวเกลียวคอก็จะเป็น ข้างกำด้น นะครับมันจะเป็นตรงข้างกำด้น แค่ศัพท์ภาษาก็หน้ามืดแล้วแต่
อาจารย์แล้วมัน ต่างกันยังไงคะถ้าปวดก้านคอกับเกลียวคอแล้วอาการมันต่างกันยังไงคะ
ถ้าก้านคอเนี่ยมีอาการมึนหัว
มึนหัว
ศีรษะเขาเรียกว่าลมประกังร่วมด้วยที่ไมเกรนเนื่องจากกล้ามเนื้อตึง
อืม
ถ้าเกี่ยวคอ กรณีเวลาหัน เวลาเราหันหยิบของอ่ะอย่างเงี้ยครับเล่นเกลียวคอเลยหัน
อ๋อ
เขาเรียกว่าถ้าคอตกหมอนหรือว่าเวลาเราผิดท่าผิดทางเวลาทำงานเนี่ยนะครับ เวลาสอยมะขามเทศจะปวดก้านคอ เพราะมันอย่างนี้
เงย
มันหดตัวด้านหลังนานเกิน
อ๋อ
เอาเวลา
ก้านคือเงยเคียวคือหัน
เหลียวไปข้างหลังนานเกินหรือถอยรถยาว
เคียวคือหันคอ หันไม่ได้หันไม่ได้
เกลียวคอ เห็นไหมคนละอันแล้วนะ
หันไม่ได้แต่เงยได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
เวลาคนไข้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคอตกหมอนเราจะได้ถามว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เราจะได้รู้ว่ามันเป็นที่เกลียวหรือเป็นที่ก้าน
อืม อืม
นะ มันจะสรุปโรคได้ง่ายขึ้นไงครับสาเหตุของการเกิด
อืม
เราจะชี้เฉพาะเวลามันเกิดบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณไหนได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นแนวทางในการแก้อาการได้ง่ายขึ้น โดยการซักถามสาเหตุของการเกิดโรค ที่เรานวดแก้อาการ หรือว่านวดกระชับกล้ามเนื้อใบหน้าแก้อาการปวดศีรษะต่างๆนะมีตั้งแต่ไล่มาเลยเนี่ย ตรงนี้ขมับ นะจุดขมับ ตรงนี้น่ากลัวนะจุดขมับเนี่ย เวลาเรา ชี้ตำแหน่ง จุดขมับด้านจะชี้จุดนี้ทัดดอกไม้ตรงนี้ทัดดอกไม้เนาะ ขมับมันจะอยู่ระหว่างหางตาและหางคิ้วที่เป็นหลุมๆอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกขมับ นะแต่ถ้าจุดทัดดอกไม้จะอยู่ตรงขาแว่นตา ขาแว่นตาเกี่ยวตรงนี้เขาเรียกว่าทัดดอกไม้ นะ เอาตำแหน่งชัดเจนก่อนขมับก็อยู่บริเวณหางคิ้วกับหางตาเขาเรียกจุดขมับ เวลาเขาให้กดตำแหน่งเวลาปวดศีรษะกด หางคิ้วกดหางตาเห็นไหมครับ นะตรงหาง เนี่ยตรงหางคิ้วข้างบนหางตาอยู่ตรงนี้ถอยลงมาหน่อย ระหว่างคิ้วระหว่างตากลายเป็นจุดขมับถอยหลังไปนิดเดียวอ่ะจะเจอขมับนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอันนี้แนวกล้ามเนื้อตรงนี้ก็พอรู้กันอยู่นะกล้ามเนื้อขอบตาที่ก็บริเวณหน้าผาก เวลานวดพื้นฐานหรือนวดแก้อาการก็ดึงลงดึงลงลูกตา แล้วก็ กล้ามเนื้อโหนกแก้มอันนี้เรียกโหนกแก้มภาษาโหนกแก้ม อันนี้ริมฝีปากด้านบนริมฝีปากด้านล่าง อันนี้ก็ เดี๋ยวจะเวลาเรียนจะคุยภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่อง นวดบริเวณ ขอบตาบนขอบเปลือกตาบนหรือขอบตาบน ริมฝีปากบนริมฝีปากล่าง